สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเสาะกราว เขยไทยสะใภ้เยอรมันนะพี่น้องเด้อ ทักทายพามาเก็บเชอรี่วันนี้ เดี๋ยวหนอนจะเจาะกินหมดเลย ใบหลายพี่น้องกะทิตัดเป็นกิ่งลงมาเลยเนาะ เสียงดังนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเล็กน้อยเล่นน้ำ นี่ โอ้ย นี่เนาะพี่น้องอันนี้ จะเก็บไปฝาก ไปเก็บไปฝากแม่กับยายกับป้าเนาะ ได้สำนีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บต่อ เดี๋ยววันจันทร์เราจะ เก็บไป ส่งไปรษณีย์ไปให้เพื่อนกินเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายอยู่สวนอุ่นรัก พามาบิเด้ตัดเป็นกิ่งแล้วก็ พามาบิเนาะพี่น้อง บิอันไหนสุกๆอันไหนที่มันไม่มีหนอนกิน อันไหนมีหนอนเองก็ไม่ต้องเอาเนาะ เพราะว่าเองมีหลายเนาะพี่น้องเนาะ
Nein, das nur also aufhalten.
มีหลายเราก็เลือกได้
Du musst werfen,
สิ สภาพแบบว่า สภาพขึ้นไปบนต้นเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ งามไหมจ้า ใบมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันหน่วยห่างๆกัน แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ หน่วยแบบนี้เนาะ เปรี้ยวหวานพี่น้อง เปรี้ยวหวานก็ต้องดื้อ เก็บไปให้เก็บไปฝากเขาไม่มีอะไรฝาก มาเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังนิดนึง เล็กน้อยเล่นฟุตบอลในน้ำเนาะ ข้างสวนนี่แหละพี่น้อง ข้างสวนเล่นน้ำ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง นั่งทับเชอรี่เด้อเหรอวะ เปื้อนเสื้อผ้าหมด เห็นกันไหม
Der war Glück.
หน่วยก็ วันจันทร์นี่ก็ ส่งไปให้ ลูกค้าให้พี่สาวกินเนาะ ซื้องานบ่อย ออกค่าส่งให้กะทิกะทิก็ส่งไปให้กินได้เนาะพี่น้อง
Junge, du hast den Ball
ค่าส่งก็มันก็แพงเนาะ
Wie soll ich den halten, wenn du den hier
ก็ขายไปให้จนคุ้มค่าส่งอะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหลาย มีเยอะเนาะ มันก็มีอยู่แล้วเองไม่ได้ซื้อเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ เหนื่อยเสียเวลาเก็บไง เพราะว่าหน่วยมันน้อย เก็บทีก็คือต้องตัดต้นเลยเนาะตัดกิ่งเนาะพี่น้อง ไม่งั้นมันเกิดไม่ได้สักทีดิ ให้เข้าไปเลือกกินเอาเนาะอันไหน ดีก็กินอันไหนไม่ดีก็ทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
Haben wir beide hin und her gerissen?
หนอนก็ยังไม่เจาะด้วยล่ะ มันก็มีเจาะเด้งไม่เจาะเด้งเนาะ ธรรมชาติของมัน เปรี้ยวหวานกำลังดีเนาะพี่น้อง
Digga, wer?
โอ้ย นี่ เหมือนในเขาเรียกอะไร ผลไม้บ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมาเป็นพวงอย่างนี้ แล้วก็มานั่งเด็ดเนาะดูสิ นานเลยตอน เด็ดใส่ตะกร้านี่แหละ กว่าจะได้ <laughs> กว่าจะเต็มเนาะพี่น้องเนาะดูสิ หน่วยงามๆเลยดู เป็นพวงเลยเนาะ
Ich mach Kopfball, aber erstmal sauber machen.
ให้เพื่อนสวนมาเก็บก็ไม่เห็นมาเก็บให้เองเก็บให้ เองก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นเนาะพี่น้อง
Der war geil.
บางทีก็ปลีกเวลามารดน้ำผัก เนาะ เก็บก็ไม่ได้เอากลับบ้านหรอกเก็บก็ไว้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับรถมาเอา ไม่จะเอาไปเลยคอยดูก่อน เอาไปเลยแหละไม่มีผักอื่นแล้ว ไม่มีดอกไม้เก็บดอกไม้ไปฝากแม่เนาะพี่น้อง ไม่ได้เจอหน้าแม่กับยายนานหรอดิ เข้าไปบัวเหลาเนาะไปพักผ่อน
Ja, du wirst den aber zu weit rechts. Der hier gewesen hätte ich du willst immer hier rauf, Junge. Wenn ich so mache, geht meine Hand und Finger hoch.
นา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  หน่วยเยอะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววิดีโอพี่น้องจะนานเนาะกะทิก็ พามาเก็บเชอรี่เนาะนี่ ก็เราก็ต้องนั่งเก็บนั่งเด็ดไปอย่างนี้อีก จนกว่าจะแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อทักทายเด้อนี่ทักทายอยู่สวนอุ่นรัก ผลไม้เยอะแยะเลยจ้ะ ดูสิจะได้เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง นี่เนาะหน่วยงามๆ นี่
Ey, wer hättest du denn was gehabt, wenn der geil ist?
หน่วยงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะดูสินี่ ทักทายเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขกันหลายๆ เดี๋ยวกะทิเก็บต่อก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ